สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาลงปลูกในแปลงกันนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปตัดไม้ทำลายป่ากันแล้วนะคะ เราก็นำไม้แล้วก็หินมาแลกเป็นเมล็ดพันธุ์กัน อย่างแรกก็ต้องวิ่งไปที่บ้านลุงแจ็คค่ะ จำลุงแจ็คได้ไหมคะ วิ่งตรงมานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย อ่า เจอแล้วลุงแจ็ค สวัสดีค่ะลุงแจ็ค วันนี้จะมาแลกเมล็ดพันธุ์ค่ะ เออ เอาเมล็ดพันธุ์อะไรดีล่ะ มีหินอยู่ยี่สิบสอง แล้วก็ไม้อยู่หก ได้อะไรบ้างอะคะ อืม ได้เป็นข้าวโพดหนึ่งเมล็ดนะ แล้วก็กะหล่ำปีหนึ่งเมล็ด แล้วก็กดบวกด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็กด confirm แล้วก็กด confirm อีกทีนึง เอาไปปลูกหน้าร้อนเอ้ย ทีนี้เราก็รอไก่หมุนแป๊บหนึ่งนะคะ ลองกดไปที่กระเป๋าก็ได้ค่ะ ลองดูว่าไม้กับหินเนี่ยเปลี่ยนเป็นเมล็ดพืชหรือยัง ก็ใช้เวลานิดนึง อ่า มาแล้ว ตอนนี้ก็ได้เมล็ดแล้วนะคะ อย่างละหนึ่ง เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ คือตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งเมล็ด ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราปลูกลงแปลงไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปเก็บหินเก็บไม้มา แล้วก็ไปแลกเมล็ดมาใหม่ ถ้าเราจะปลูกเพิ่มเนี่ย คือไม่ได้นะคะ มันจะทับกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บหินเก็บไม้ให้เยอะๆมากที่สุด แล้วก็ไปแลกเป็นเมล็ดมา แล้วก็มาปลูกทีเดียวเลยนะคะสำหรับมือใหม่ก็ลองไปคำนวณกันดูนะคะ ว่าอยากจะปลูกครั้งละกี่เมล็ดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย ตอนนี้มี สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิบสาม นะคะ จะเริ่มจากมะเขือเทศ คลิกไปที่แปลงนะคะ เลือกปลูก แล้วก็เลือกจำนวนมากที่สุดนะคะ แล้วก็กด confirm อ่า ตอนนี้ก็ปลูกแล้ว จะเห็นได้ว่าเราจะได้ผลผลิตอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ต่อวันนะถ้าสองวันก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่สอง เดี๋ยวปลูกข้าวโพดต่อเลยค่ะ ก็จิ้มไปที่แปลงแล้วก็ปลูกเหมือนเดิมนะ ผลผลิตของข้าวโพดที่เราจะได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก ต่อวัน ถ้าสองวันก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสอง ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ผลผลิตที่เยอะๆนะคะ เราก็ต้องลงเมล็ดจำนวนมากๆอันนี้ก็บอกเลยนะคะว่ามันก็ค่อนข้างยากสำหรับคนที่เล่น ไอ ดี เดียวนะ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้นะคะ เราก็ต้องเล่นหลาย ไอ ดี นิดนึง ใช้เวลามากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่เขาเล่นจริงจังเนี่ย เขาก็เล่นกันหลาย ไอ ดี อยู่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเก็บผลผลิต แล้วก็พาไปขายให้ดูค่ะ